สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในเกม GTA Online นะครับ แล้วก็ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาทำอาชีพ คนตัดไม้นะฮะ พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ มันมีหลายอาชีพนะทุกคน ทำอาชีพคนตัดไม้ พาไปทำอาชีพคนตัดไม้นะครับ ไปเลยครับ นี่ข้างหน้า เดี๋ยวต่อไปเราไปที่จุดสีเหลืองๆแล้ว แล้วก็ไปอ่ะ ครับเราก็ไปครับ ไฟดงไฟแดงไม่สนใจนะ รถเร็วมาก นี่เราต้องดูทางนะ ข้างหน้า นั่งระวัง ค่อยไปเลย ไม่ต้องรีบทุกคน รถกูเลย เดี๋ยวเราก็ขับเข้าไปเนี่ย แล้วก็มาตรงนี้ แล้วก็มาเนี้ย เปลี่ยนชุดทำงาน ปั๊บ เปลี่ยนแล้วใช่ทุกคน เปลี่ยนยังวะ เปลี่ยนแล้วนะ ต่อไปที่เราต้องไปนะจุดนี้ ตามเส้นทางสีม่วงเลยครับ ครับไปแล้ว นี่เราทำอาชีพคนตัดไม้ดูนะ ไกลพอสมควรนะดูจากเสาสีเขียวนะ แสงเขียวๆน้ำมันพอถึงวะเนี่ย ถึงอยู่ อันนี้นะทุกคนขอดูก่อนไกลแค่ไหนจะได้ดูน้ำมัน โอ้โห กูเติมน้ำมันกันดีกว่า เติมน้ำมันกันเดี๋ยวทุกคน ไม่นั้นกูไปไม่ถึงแน่นอน อุ้ยเชี่ย เติมน้ำมันก่อน <laughs> ไม่นั้นเราไม่รอดแน่ทุกคน มันเลยหมดกลางทางนี่คือชิปหายเลยนะ ไปได้ แล้วคุณถืออะไรอยู่ในมือวะ โอ้โห เออ เลี้ยวข้างหน้า ดูเหมือนว่าเราต้องผ่านป่าผ่านเขาเลยฮะ ผ่านป่าผ่านเขาอย่าลืมผ่านเราด้วยนะจ๊ะ แฮ่ไม่ใช่แหละ โอ้เราต้องระวังนะเนี่ยทางพวกนี้ มีโอกาสตกสูง ขับใน ทางแบบเนี้ย ขับเพลินนะแต่ว่าต้องระวังนะ ทางมันตรงยาวด้วยฮะ เจสันทำอาชีพตัดไม้วันนี้ โอ้โหเฮียเจสันเสียวร่วงเลย โอ้โหทาง โอ้โห เราถึงแล้วทุกคน นี่ไงจุดตัดไม้เราก็ลองถาม คนข้างในนะว่าทำยังไง เนี่ย นี่ไง นี่ ตัดไม้ เนี่ยเห็นไหมต้นไม้ที่มีอยู่ ลองตัดสัก10ต้นดู3ต้นละเอ้ย2ต้นละ ฮัลโหลสวัสดีครับ สมมติตัดอันนี้เสร็จแล้วต้องทำไงต่อครับเพิ่งเล่นทำครั้งแรกครับ โอเคครับ อ๋อ โอเคครับ เห็นแล้วครับ ผมครับ เนี่ยทุกคนเราก็ต้องไป ตัวสีขาวๆติดกันนะ อยู่ข้างบนมุมนู้นนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ขึ้นไป เนี่ยทุกคนไปเรื่อย ชิวๆ ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ มันได้เงินครั้งละเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ฮะ อ๋อโอเคครับ คุณโอ๊ตนะฮะผมรู้จักอยู่ อันนี้ไม่น่าใช่ต้น ไม่น่าใช่ต้นที่เราต้องตัด นี่ต้นอย่างนี้ แล้วก็คีป เราตัดเลยเราไม่ได้เก็บเลยเราลืม เก็บ อันนี้ก็เที่ยงคืนแล้วฮะ เดี๋ยวเราก็ต้องนอนแล้วนะทุกคน แต่ตอนนี้ โอ้ ขั้วก็แบบง่วงพอสมควรเลยทุกคนเลยอ๋อต้นไม้ ลอยได้เอ็ดเค แล้วก็ ง่วง เนี่ย ตืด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  อันนี้กี่ต้นละลืมละไม่รู้ทำไปเรื่อยตัดแม่งเยอะเลย30ต้นแล้วพอแล้วกัน เขาบอกว่าคุณไม่สามารถแบกได้มากกว่านี้นะ30แล้วไม้30 ไม้30แล้วเราก็ไปที่นู่นทุกคน รถแม่งกวนตีนกูละ ว่าเราจะต้อง
พี่แฟรงค์
เข้าไปข้างในนู้นนะฮะ
ตรงนี้
เราต้อง นี่ไง ที่ขับไม้ ไปทางนี้ กำลังตัดท่อนไม้ นี่ตัดไปเรื่อยๆเลย ทุกคน 29 28 27ทุกคน 26 7แต่ว่าถือว่าโอเคนะ โอ้ 5 4 3ข้อดีของการตัดไม้อะไม่เสียตังค์เลยครับ เหมือนการฆ่าไก่เลย ดูมันไม่เท่าไหร่เหลืออะไรวะ 2นี่ข้างซ้าย ดู โอเค ไปได้ เราวิ่งเข้าไปข้างในฮะ ใช่ป่าวะ ใช่แหละ อันนั้นทุกคน ไปเอาไอ้นี่มาเดี๋ยว อาหารกับน้ำก็ใกล้จะหมดละ ไปเอารถเรามาเดี๋ยว แม่งไกลเลยอะ ขากลับเดี๋ยววิ่งไกล กดไปยาวๆ จะมาแปรรูปหนึ่งแล้ว มาดูที่ขายไม้ต่อ ที่ขายไม้อยู่ไหนวะ จุดขายไม้อยู่ไหนวะ จุดขายไม้ จุดขายไม้อยู่ไหนไม่รู้ทุกคน ทำไป 30 28ละ 17ละ 26ละ นี่ 24แล้ว 23เดี๋ยวก่อนนอนเราต้อง ไม่ใช่ก่อนเราไปเก็บรถเราไปซื้ออาหารกันดีกว่านะทุกคนเนี่ย มันจะหมดแล้วทุกคน แฮมเบอร์เกอร์เนี่ยแต่น้ำมันพอเหลืออยู่ น้ำกูมีน้ำใช่ป่ะน้ำ5ขวด กินน้ำก่อน ขาดอาหารไม่เป็นไรขาดน้ำถือว่าตายเลย โอเคเราก็ได้ไม้แปรรูปมาแล้ว โหได้11อันนี่เหรอ ว่าไม่คุ้มวะเนี่ย รถกู เอ๊ะแล้วกระจกหายไปไหนวะ สุดท้ายกระจกกูเหลือบานเดียว เราต้องดูแผนที่ก่อน ว่าที่ขายไม้มันอยู่จุดไหน ที่ขายไม้อยู่จุดไหนนะ เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ๋อ นี่ไงอยู่นี่โอเคทุกคน กลับทางเดิมเลย มาทางไหนกลับทางนั้น ไม่ใช่ผิดทางกูผิดทาง เอื้อเฮ้ย เฮ้ย ตกใจ พี่ตกใจนะน้อง เรื่องผมขอหาเส้นทางกลับก่อนนะทุกคน ไม่นั้นไปไม่รอด นี่เส้นทางนี้ มันใช่เหรอวะ มันนอกข้างบนนี้นี่ เนี่ยข้างบนนี้ เนี่ยเส้นทางนี้ เป็นเส้นทางที่โคตรจะอันตราย แก่รถกูจริงๆเราเปิดไฟ เราค่อยไป เจอถนนแล้วทุกคน ต้องไปถึงห้ามชนนะเนี่ย ตอนนี้ห้ามชน เหยียบ180ร้องห้ามชน เฮ้ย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 โหเบรกก่อน เกือบละคน เกือบไม่รอด ทุกคนเนี่ยเส้นนี้ที่มันหักศอกจำได้ทุกคนที่ผมบอก เฮ้ยไม่ใช่ตรงนี้ดิ เนี่ยตรง โอ้ เส้นทางโคตรร้อนริมน้ำอ่ะ เดี๋ยวเราเติมน้ำมันนิดนึงฮะ เราต้องมาเติมน้ำมันนิดนึงฮะ ฟูเกือบแล้ว เดี๋ยวแวะเติมน้ำมันข้างหน้าเลยอ่ะทุกคน น่ามีปั๊มน้ำมัน นี่แวะเติมก่อน นั้นไม่ถึงนู่นแน่เลย เฮ้ยน้ำมัน เหรอ หรือว่าผิดปั๊มบา เนี่ยได้ละ เต็มถังภายใน600 เกือบแล้ว เกือบแล้วกู ขับรถต้องระมัดระวังนะทุกคน รถพี่มันก็แรงอะนะ เป็นไงขับไปดูทางยังไปถูกคิดดู แรงจริง อ๋อ ใครว่างเอาเก็บกระดาษแล้วเอารถคันใหม่ฮะเชื่อผม แต่ผมไม่ว่าง รีบทำตามภารกิจดีกว่าทุกคนให้เสร็จ เนี่ยเราก็ไปเรื่อยๆ นี่เราก็ใกล้เข้าเมืองแล้ว นี่น่าจะต่อไป โหรถนี่โคตรเกาะถนนทุกคน มา นี่อยู่นู่นนะใกล้ๆ เจสันได้ขับรถเก่งจริงๆ เจสันจัดว่าโคตรรวย โอ้เชดเจสันกู ไง ขายไม้เจอแล้ว จอดรถ โอ้517แค่11ไม้นะ บวก488 11ไม้ได้508 5ไม่ใช่ดิ5,898ทุกคน นะครับ ก็ได้เงินมา เท่านี้ครับ ก็ถือว่าน้อยนะทุกคน ผมว่าขายไก่ก็ยังดีกว่าแล้วฮะ ครับ วันนี้เจสันก็ขอลาทุกคนไว้เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามคลิปใหม่ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจสัน ลาก่อนครับทุกคน อ๋อ เดี๋ยวนะทุกคน ก่อนนอน เอ้ย ก่อนลา ก่อนลา ลาครับทุกคน นี่